ควันดำไม่ทำให้แรงผม confirm ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วรถที่ควันดำอ่ะมันไม่ได้แรงเสมอไปนะเว้ย
ครับ
วันนี้ขอสวนกระแสหน่อยใครที่บอกว่ารถดีเซลควันดำแล้วมันจะแรงมันมีแค่ควันดำทิ้งออกมาทั้งนั้นไม่ประโยชน์เลยเว้ยควันดำที่จริงทำยังไงไปดูกัน
ครับพี่
วันนี้มาพิสูจน์ความเชื่อกันที่บอกว่ารถดีเซลควันทำไมควันต้องไง
ต้องดำพี่
ควันต้องดำ
ใช่ยิ่งดำ
มันถึงแรงแต่วันนี้มาพิสูจน์ให้ดูว่าจริงๆแล้วรถดีเซลควันที่ดำเหมือนกัน2คันคือดำเท่ากันนะแต่มันไม่แรงเหมือนกันเพราะอะไร
ครับ อ้าว ทำไมพี่
เดี๋ยวไปดูกันรอบแรกจะใช้หัวฉีดแต่งที่มีรูใหญ่กว่าเรียกเบอร์ใหญ่กว่า
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็จูนยกหัวฉีดขึ้นมาแต่มันจะยกหัวฉีดน้อยกว่าพวกนี้เพราะว่ารูมันใหญ่มันยกนิดเดียวมันก็ดำแล้วควัน
ครับพี่ ครับ
ค่าควันดำที่จะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 12.5 รอบที่2เราจะใช้หัวฉีดเดิมติดรถยนต์
ครับพี่
1.9 นะครับแล้วก็พยายามปรับกล่องให้ยกหัวฉีดนานขึ้นเพื่อให้ปริมาณควันดำออกมาเยอะแต่ให้ควันดำจูนออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ
ครับ
12.5 เท่ากัน
ครับพี่
แล้วมาพิสูจน์กันดีว่าหัวฉีดคนละเบอร์แต่จูนให้ควันดำเท่ากันความแรงมันต่างกันหรือเปล่าไม่น่าต่างนี่เพราะควันมันดำเท่ากันถูกป่ะ
ครับพี่ ใช่น้ำมันที่ลงไปก็เท่ากันนี่
เท่ากันวันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนอยากรู้เรื่องนี้ว่าควันดำเหมือนกันแต่หัวฉีดคนละเบอร์มันจะแรงเท่ากันหรือเปล่าไปดูกัน
ครับพี่ต่อไปเราจะเปลี่ยนหัวฉีดเป็น 1.9 Street นะครับ
ได้เลย
นี่นะข้างในเป็นอย่างนี้ไป
เดี๋ยวไปให้ช่างติดตั้งกัน
รถใช้ลุยวันนี้ก็คือ 1.9 มีเทอร์โบ Next Gen ปาก 44 ตัวใหม่ครับแล้วก็จะมีตัวท่อ Intake Inter Monoblock ผมครับที่เจ๋งสุดก็คือนี่ครับเซ็นเซอร์เห็นป่ะข้างหลังเซ็นเซอร์สีเงินเงินนั่นน่ะตัวนั้นคือเซ็นเซอร์วัดควันดำนะควันดำเราไม่ได้มองด้วยสายตาเราใช้เกจวัดเป็นตัวตั้งมาตรฐานว่าควันดำที่เราทดสอบ2รอบต้องควันดำอยู่ในเบอร์เดียวกันโอเคป่ะลุย วันนี้ก็ใช้กล่อง Monster Max นะครับเป็นตัวควบคุมการยกหัวฉีดเราจะปรับจูนทั้งหัวฉีดเดิมติดรถยนต์แล้วก็หัวฉีดที่ใหญ่ขึ้นคือจังหวะการยกไม่เท่ากันแต่คือปริมาณควันดำอ่ะจะอยู่ที่ 12.5 เท่ากัน FC ทางดูนะครับเกจตัวนี้ทำงานยังไงถ้าเกิดว่าเราขับธรรมดาไม่ได้กดเนี่ยค่าน้ำมันไปที่เลข20 20 คือบางเนี่ยนะพอเริ่มกด เห็นป่ะ พอเริ่มกดมันเริ่มมาทางซ้าย เห็นป่ะ ยิ่งมาทางซ้ายคือยิ่งหนาแต่เราควบคุมให้มันอยู่ที่ประมาณ 12.5 นะผมครับ 12.5 นี่คือเราจะดูในช่วงประมาณ 3-4 พันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะจูนลำบากเพราะว่ามันมีบูทจะไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ น่ะได้แล้วใช่ไหมต้อง อยู่ประมาณ12ใช่ไหม12ก็ได้แล้ว โอเครันแรกก็จะเริ่มที่ 2,000 รอบแล้วกันนะครับแต่บอกแล้วว่าช่วงที่เราดูกันนะก็คือช่วงที่ 3-4,000 รอบที่ค่าควันดำมันนิ่งแล้วเพราะจังหวะที่มันจูนขึ้นไปมันจูนลำบาก เก็บกราฟก่อน โอเคนู่นนะกล้องทางนู้นนั่นคือกราฟที่เราขึ้นได้แล้วรอบแรกโอเคจบแล้วได้ตามให้เราคาดการไว้ เปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยแล้วโดยช่างเปาเมื่อกี้ลองรัน2การเป็นหัวฉีดเดิมอะ
ใช่ครับ
หัวฉีดเดิมติดรถยนต์นะไปดูกัน โอเคตอนนี้เราได้ใส่หัวฉีดเดิมติดรถยนต์ลงไปแล้วนะครับแต่ว่าจะใช้โปรแกรมยกหัวฉีดเนี่ยของตัวหัวฉีดตัวใหญ่เดี๋ยววิ่งให้ดูว่าพอเราใช้โปรแกรมยกหัวฉีดของตัวใหญ่แล้วเนี่ยปริมาณควันน่ะมันลดลงทันทีเพราะว่าตัวโปรแกรมมันยกเท่าเดิมแต่ว่าหัวฉีดมันเล็กลงไปดูนะโอเคทำให้ดูก่อนสำหรับคนที่ไม่เข้าใจตามหลักการแล้วถ้าใช้โปรแกรมตัวเดิมหัวฉีดเล็กลงควันก็ต้องน้อยลงถูกไหมควันน้อยลงก็คือจาก12อาจจะหายไปเหลือ13 14 15แล้วแต่ลองดูเหลือเท่าไหร่นี่ผมบอกแล้วว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะที่ออกมาทำคลิปแบบนี้อย่างละเอียดนี้ให้ดูว่าจริงๆแล้วจูนเนอร์หรือการทำจริงๆมันทำยังไงกัน โอเคเห็นป่ะว่าตัวเกจวัดควันดำอ่ะจาก12อ่ะมันขยับไปประมาณ15ถึง16หมายความว่าเลขยิ่งเยอะควันยิ่งน้อยแสดงว่าพอใส่หัวฉีดนี้ลงไปแล้วปุ๊บใช้โปรแกรมยกหัวฉีดเดิมมันจะควันน้อยลงดังนั้นต่อไปนี้เราทำอะไรต่อคือเราจะมาปรับที่โปรแกรมตัวนี้ให้ปริมาณการฉีดน้ำมันเยอะขึ้นเมื่อกี้หัวฉีดใหญ่ใช้การยกที่41เราปรับปริมาณการยกหัวฉีดให้เพิ่มขึ้นอีกจนกว่าตัวเลข16จะกลับมาเหลือที่ 12.5 เท่าเดิม มาเดี๋ยวลองใส่ค่าไปก่อนจาก41นะจะลองใส่ค่าเข้าไปสักที่70แล้วกันลองดูดิว่ามันจะเป็นยังไงกลับมาดำเหมือนเดิมหรือเปล่า กลับมาที่ประมาณ 13.5 เห็นไหมว่าก็ยังไม่พอถูกป่ะปรับขึ้นไปอีกเพิ่มไปสัก20เป็น90ลองดู เดี๋ยวมาลุ้นดูดีว่าจะได้ 12.5 ไหม ใกล้ละ มัน 12.7 อีกนิดไหม
อีกนิดนึง
ขอนิดนึงนะ
ครับผม
ต่อไปลองดู ได้แล้วนะ เร็วนะจบโอเคตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าจากค่าการยกหัวฉีดของหัวฉีดใหญ่ยกแค่45แต่ตอนนี้เป็นหัวฉีดเดิมติดรถยนต์ต้องยกให้ค่ายกถึง100พูดง่ายๆว่าค่าการยกหัวฉีดต่างกันอยู่เท่านึงอะแต่ว่าตอนนี้ควันดำเหมือนกันแล้วนะดูในวิดีโอคุณเห็นแล้วว่าควันดำคือ 12.5 เท่ากันแล้ววันนี้มาทดสอบกันว่าควันดำเหมือนกันแต่หัวฉีดคนละเบอร์กันความแรงต่างกันหรือเปล่าไปลุ้นกราฟดู โอเคมาดูตอนที่ใส่หัวฉีดใหญ่กันก่อนว่ากราฟเป็นไงบ้างหัวฉีดใหญ่ก็คือตัวนี้ 1.9 Street ถูกป่ะโจ
ใช่ครับพี่
ใช้ช่วงการยกอยู่ที่ 45 นี่คือหัวฉีดใหญ่นะครับเราดูกราฟแรงบิดกราฟแรงม้าต่อไปไปดูที่หัวฉีดเล็กนี่นะหัวฉีดเล็ก ยกที่103เมื่อกี้หัวฉีดของแท้ของเดิมติดรถยนต์ เห็นป่ะ ก็คือในปริมาณควันเท่ากันคือเราจูนจาก 45 เป็น 103 ในหัวฉีดเล็กเนี่ยให้ได้ควันที่ 12.5 เท่ากันถูกป่ะเราไม่ได้วัดด้วยสายตานะวัดด้วยเครื่องถูกป่ะควันเท่ากัน 12.5 คุณเห็นว่าควันดำเท่ากันแต่แรงบิดมันไม่เท่ากันเห็นป่ะ
อืมใช่
แรงบิดมันไม่เท่ากันแรงบิดไม่เท่ากันช่วงต้นอาจจะเป็นเพราะว่าหัวฉีดเล็กผมอาจใส่หัวฉีดยกหัวฉีดน้อยไปหน่อยนึงเพราะช่วงต้นเราไม่ได้นัดเราบอกว่าเราวัดที่ 3,000 รอบขึ้นไปไม่ต้องเราดูตั้งแต่ 3,000 รอบขึ้นไปดูเลข 12.5 ตั้งแต่ 3,000 รอบช่วงนี้ไม่ต้องดูผมไม่ได้วัดมันเห็นว่าช่วงนี้ตั้งแต่ 3,000 รอบขึ้นไป นี่เลข 3,000 ยังไงก็ตามหัวฉีดที่มันเล็กแต่ควันดำเท่ากันยังไงแรงบิดมันก็ต่ำกว่าเห็นป่ะชัดเจนนะครับว่ารถที่มีควันดำเหมือนกันอันนึงใช้หัวฉีดเล็กยกหัวฉีดให้มันดำแต่อันนึงใช้หัวฉีดใหญ่ยกหัวฉีดน้อยยกหัวฉีดน้อยไงก็แรงกว่าโอเคนะมาสรุปกันเรื่องของหัวฉีดพูดง่ายๆแล้วกันที่ทดสอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วรถมันจะแรงได้อะควันดำที่มันออกมามันออกมาจากหัวฉีดที่มีเสี้ยววิธีการยกอะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหัวฉีดถ้าเกิดว่าใช้หัวฉีดเล็กแล้วคุณไปยกหัวฉีดนานคือเปิดให้มันฉีดนานมันไม่ได้แรงแต่มันแค่มีควันดำออกมาเท่านั้นเพราะมันเลยจุดช่วงที่จุดระเบิดไปแล้วคือหัวฉีดจังหวะที่ลูกสูบขึ้นมาถูกป่ะมันต้องฉีดแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วจบเลยตั้งแต่ลูกสูบขึ้นมาแล้วฉีดค้างอย่างเงี้ยเรียบร้อยมีแค่ควันมันจะไม่แรง
ครับ อ่าครับพี่ อ่าไม่ได้ ครับ
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเปลี่ยนหัวฉีดที่มันใหญ่ขึ้นเมื่อคุณต้องการปริมาณน้ำมันที่มันมากขึ้นและที่สำคัญหัวฉีดได้มาตรฐานจะต้องมีการทดสอบปริมาณการฉีดทุกหัวจากผู้ผลิตนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าค่าต่างหัวฉีดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานจริงๆแต่ถ้าเกิดรถคุณเป็นรถเดิมๆอย่างเช่นรถ รีโวหรือว่าจุดเก้าเดิมๆเทอร์โบเดิมจากรถยนต์ต้องการแค่ remap เพิ่มน้ำมันอย่างนั้นน่ะได้เพราะ boost มันเพิ่มแค่นิดเดียวไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นรถเดิมเปลี่ยนเทอร์โบแปรผันเดิมทิ้งไปใส่เทอร์โบใหม่เข้าไปปุ๊บเป็นเทอร์โบปาก14อย่างเงี้ยแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น100ตัวน้ำมันที่มันต้องการใช้เป็นเท่าตัวถูกป่ะ
ครับพี่ อ่า อ่า ครับ ไม่ทันใช่ไหมพี่
ไม่ทันคือคนที่
ครับ
tuner ที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าคนที่เป็นลูกค้าอาจจะไม่รู้
ครับ
คิดแค่ว่าดูที่ควันเวลาขับแล้วจูนดูข้างหลังควันมันออกแล้วเฮ้ยหนาแล้ว
อ่า หนาแล้ว ปลอดภัย
แต่คือควันหนาอันนั้นน่ะมันไม่ได้แรงมันมีแค่ควันดำทิ้งออกมาข้างนั้นไม่เป็นประโยชน์เลยเว้ย
ครับพี่ อ่าใช่
ดังนั้นการที่คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนหัวฉีดคุณต้องดูว่าคุณเพิ่มแรงม้าไปกี่สักแรงม้า
ครับ
ถ้าเกิดเพิ่มแรงม้าเกินสัก 80-90 ตัวพี่บอกเลยว่าหัวฉีดต้องเปลี่ยน
อ่า ครับพี่
ไม่งั้นคุณได้แค่ควันดำมาเดียวเหมือนที่ผมทดสอบให้ดู
อ่า
โอเคบอกแล้วเข้าใจตรงกัน
สมมติว่าถ้าบางคนบอกว่างบน้อยพี่พอคิดเดิมเนี่ยมันขยายมันแยงให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมพี่
หัวฉีดมันละเอียดมากนะเว้ยเดี๋ยวพี่จะ
ครับ
tie-in เครื่องที่เลเซอร์ที่ไว้เจาะหัวฉีดให้ดูที่ทำผลิตหัวฉีดที่เราเนี่ยเครื่องมันเป็นแบบไหนเครื่องมัน10
ครับพี่
ล้านนะเว้ยเครื่องเลเซอร์เจาะหัวฉีดเนี่ย
เอาแล้ว แยงไม่ได้พี่
คือหัวฉีดมันละเอียดอ่อนมากเว้ยคือแค่แยงไม่เท่ากันแต่ละรูอ่ะปริมาณการฉีดมันก็ไม่เท่ากันแล้วเว้ย
ครับ ครับพี่ระบบวัดควันดำเนี่ยพี่รถบ้านรถอะไรอยากติดได้ไหมพี่
เกจวัดใช่ป่ะเกจวัดติดให้ดูในวิดีโอผมลงลิงก์ไว้แล้วไปซื้อกันเองได้เลยตรงนั้นไปกดดูเองได้เลยใช้ได้จริงคือทดสอบแล้วว่ามันขึ้นวัดได้แม่นพอสมควร
ใช่ ลงอ่าครับ ครับพี่
ตัวเลขการใช้เกจวัดตัวนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเลขเยอะมันจะควันน้อยเลขน้อยคือควันเยอะ
อ่า
นะครับที่แบบขับกันอยู่แบบควันดำๆพอสมควรไม่ได้ถึงกับปลาหมึกมากนะ
อ่า ครับผม
ก็จะประมาณ 12.5 ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าเลขที่มันทำให้แรงที่สุดนะที่ดำไม่น่าเกลียดนะก็คือประมาณ 13น่าเกลียดนิดนึงแหละแต่ว่าก็แรงแรงที่สุดแล้วกันคือประมาณ 13ใส่แล้วคือยังไงก็แรงอ่ะ13 แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานจริงๆผมแนะนำว่าประมาณ14ก็พอแล้ว
ครับ อ่า ครับพี่ ครับ อ่าไม่น่าเกลียด <laughs> ครับพี่ อืมครับพี่ ครับคือโป่งๆเข้าด่านรอดแน่นอน
ไม่รอดประมาณ 14 14ไม่รอดรอดคือประมาณ16อ่ะรอดอยู่ปิดโหมดผู้ปิดโหมดเข้าด่านอ่ะประมาณ 10 17 18สำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นความรู้สำหรับสายดีเซลที่ชอบบอกว่าควันดำยังไงก็แรง
ไม่รอดดีพี่ ครับ ครับพี่ ใช่พี่
บอกแล้วว่าคลิปนี้ผมขอสวนกระแสแล้วกัน
ครับ
ควันดำยังไงก็ไม่แรงถ้าเกิดคุณไม่รู้เบอร์หัวฉีด
อ่า ครับพี่
ส่วนคลิปต่อไปเราพาไปดูว่านอกจากเรื่องควันดำหัวฉีดเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กแล้วหัวฉีดแต่ละหัวเวลาใส่รถยนต์เนี่ยมันต้องมีการ test อะไรบ้าง
ครับพี่
ค่าที่สำคัญในการ test เพราะว่าหัวฉีดบางครั้งเวลาคุณใส่เนี่ยใส่แล้วปุ๊บเดินสะดุดเว้ย
อ่า ครับ
บางทีจอดอยู่ที่แต่ไม่บึ้นขึ้นไปอ่ะ
อ่า ครับ
คือเขาเรียกว่าหัวฉีดแต่ละหัวหลักๆคือมันฉีดน้ำมันไม่เท่ากันเว้ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปดูว่าเครื่อง
ครับพี่ อ่า
test หัวฉีดจริงๆที่เขาใช้กันระดับโลกเป็นยังไงพาไปดูกัน
ครับพี่โอเค
โอเค
ครับ
ชอบคลิปดีแบบนี้กดติดตามสยามกูรูสวัสดีครับ